เขมรแดงเนี่ยนะครับแม่งเป็นฝันร้ายของชาวเขมรเลยนะครับทุกวันนี้เนี่ยยังตามหลอกตามหลอนในความรู้สึกในความฝันก็ตามไปหลอกด้วยนะฮะคือคนเขมรนี่แม่งกลัวมาก เพราะว่าจากสิ่งที่บรรพบุรุษตัวเองที่รอดตายมาได้อย่างนายซิมยองซานที่หนีไปอยู่อเมริกาไปลีดกีตาร์แต่แนวแต่แนวเนี่ยแล้วกลับมาก็มาเล่าให้ลูกให้หลานฟังว่าสมัยกูเนี่ยนะอยู่ในเขมรเนี่ยกูเจอพวกเขมรแดงเนี่ยแม่งไล่ไล่สุกี้พวกกูเพราะกูพวกกูเป็นคนมีความรู้ไง ก็หนีอพยพกันไปลี้ภัยกันไปมากมายจนกระทั่งกลับมาก็มาเล่าให้ลูกให้หลานฟังบางคนไม่กลับมาเลยเพราะกลัวไง นะครับในเขมรแดงเป็นฝันร้ายของคนเขมรจริงๆแม้กระทั่งหนังที่ไอ้ทูนเทียร่าเล่นเนี่ยไปนั่งถ่ายปกภาพยนตร์เนี่ยนั่งอยู่บนกองกะโหลกก็ยังโดนคนเขมรด่าในหนังเจ๊งหมดแล้วนะฮะไม่มีใครไปดูเพราะเขารังเกียจเขมรแดงแต่แปลกเอ๊ะ ฮุนเซนก็เคยเป็นเขมรแดง เอ๊ะ เตียบันก็หนีนะหนีเขมรแดงเหมือนกัน แล้วก็ยังเตียบันยังหนีนโรดมด้วย ตอนที่ล้างเกาะกงนั่น แปลกไหมแปลกสิครับไม่แปลกได้ยังไง สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทางช่องป๋าหนุ่ยทีวีและทางช่องเขมรวันนี้นะครับ วันนี้ผมจะมาพูดนะครับเมื่อวานนี้นะครับเมื่อวานนี้ ไม่ทราบว่าเป็นวันสถาปนาอะไรสักอย่างหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของนะครับกระทรวงหนังสือเขาว่ากระทรวงวัฒนธรรมอะไรของเขาเนี่ยนะ ก็ได้มีการจัดแสดงนิทรรศการเขมรแดงคือภัยร้ายของกัมพูชาหรือของเขมรด้วยกัน เขากำลังบอกว่าเขมรแดงเนี่ยเป็นตัวที่ทำลายประเทศของเขาจนมาถึงเป็นมณฑลของเขาทุกวันนี้มันเป็นฝันร้ายของคนเขมรทั้งประเทศ ทุกวันนี้มันเป็นฝันร้ายของคนเขมรซึ่งมันไม่มีวันจะจากหรือเลือนลางไปเพราะคนเขมรด้วยกันเขาก็รู้ว่าวันนี้นะครับไอ้พวกเขมรแดงเนี่ยยังฝังตัวอยู่และมีตำแหน่งในกองทัพคนเขมรหลายคนนะครับในคอมเมนต์ที่ผมอยู่ในกลุ่มเทเลแกรมเนี่ยนะครับเขาบอกว่าวันนี้เรายังไม่ปลอดภัยจากเขมรแดง นะครับเรายังมีอดีตทหารเขมรแดงเนี่ยนะครับอยู่ในกองทัพเขมรอยู่ทุกวันนี้เต็มไปหมดแล้วแต่ละคนเนี่ยยศใหญ่ๆทั้งนั้นเราไม่รู้ว่าลูกหลานเราเนี่ยจะโดนไอ้วัฒนธรรมเขมรแดงหรือไอ้วัฒนธรรมนารวมเนี่ยกลับเข้ามาอีกครั้งหรือไม่ถ้าหากเขมรไปต่อไม่ได้หรือไม่มีเงินทุนไม่มีเงินกู้จากต่างชาติมาให้เขมรอาจจะต้องย้อนกลับไปในอดีตเป็นเขมรแดงต่อไปอาจจะต้องทำนารวมต่อไปเรื่องนี้ ไม่ใช่ว่าเป็นไปไม่ได้ เรื่องนี้เป็นไปได้เพราะเนื่องจากว่าคนเขมรนะถ้ามันจะรวยมันก็รวยทะลุฟ้าไปเลยถ้ามันจนก็แบบนี้เลยแยกข้าวหมาแดกเลย คนเขมรที่มีเงินอยู่เป็นจำนวนมากส่งลูกมาเรียนในประเทศไทย ส่งลูกมาเรียนโรงเรียนนานาชาติตัวเองมาซื้อคอนโดมิเนียมอยู่ซื้อคอนโดมิเนียมหรูซื้อรถหรูขับอัมพงอัมพาดอะไรเงี้ยมีอยู่เต็มไปหมดเขมรเนี่ยนะฮะแต่ว่ามันมีน้อยมันมีไม่เยอะส่วนใหญ่ก็จะไปเจอพวกพม่าพม่านี่จะรวยกว่าเขมรหลายเท่า แต่เขมรไม่ใช่ว่าจนทั้งหมดรวยก็มีลูกหลานเรียนต่างประเทศ แต่ไอ้พวกที่จนแล้วโง่เนี่ยอยู่ในตัวเนี่ยอยู่ในมณฑลเขมรร้อยละเก้าสิบอีกอีกแปดเปอร์เซ็นต์เป็นพวกคนรวยอีกสองเปอร์เซ็นต์เป็นไงครับคือพวกนี้มียศถาบรรดาศักดิ์แต่แม่งเสือกเป็นอดีตเขมรแดงแม้กระทั่งผู้นำเขาเองเนี่ยนะครับอย่างนายฮุนเซนเนี่ยก็เป็นอดีตทหารเขมรแดง อยู่รวมทีมเป็นนักเรียนนะฮะอยู่รวมทีมอยู่กับใครอะเฮงสำลินเขียวสัมพันธ์พรพจน์พวกนี้ นะครับมันอยู่รวมกันหมดแล้วต่อมาก็เกิดทะเลาะกันไม่พอใจกันเรื่องตำแหน่งแห่งหนไม่พอใจเรื่องยศปลดย้ายกูก็เป็นไงกูก็หนีไปอยู่กับเวียดนามแม่งจนได้เมียมาเลยทีเนี้ยกลับมาทีแม่งมาเป็นรัฐมนตรีไปซะแล้วสบายเลยเห็นไหมครับแม้กระทั่งลูกชายนายพรพจน์นายพลสองดาวก็ยังอยู่ในกองทัพเขมรและทุกวันนี้นะครับนายเนี่ยวงก็เป็นอดีตนะอดีตทหารเขมรแดง ลูกนายพรพจน์ก็ยังอยู่นะครับหลายคนที่อยู่ในกองทัพเนี่ยนะมันจึงเป็นฝันร้ายไง ล่าสุดเมื่อวานนี้มีการแสดงนะครับ มีการแสดงจัดนิทรรศการของคนเขมรนะครับแสดงให้เห็นถึงความป่าเถื่อนถึงความโหดร้ายที่เขมรแดงเนี่ยนะครับฆ่าล้างเผ่าพันธุ์พวกเดียวกันเอง นี่คือความโหดร้ายที่คนเขมรกลัวในขณะที่มีการแสดงกันนะครับปรากฏว่าก็มีนายทหารนะครับซึ่งดูหน้าดูตาแล้วแม่งก็เป็นไงไอ้พวกเขมรแดงเก่าทั้งนั้นเลยนั่งดูด้วยความสงบไม่ใช่เพราะชื่นชมหรือว่าการแสดงมันดีนะนั่งไปก็ระแวงไปไอ้เหี้ยข้างหลังกูมันมันจะกระทืบกูไหมไอ้ข้างๆกูแม่งจะเอามีดมาเสียบกูไหมเพราะว่าอะไรเพราะกูแม่งลูกหลานเขมรแดงมาก่อน ในกองทัพเขมรเนี่ยแปดสิบเปอร์เซ็นต์ เขมรแดงล้วนๆเลยนะครับ เป็นเขมรแดงที่อะไรฮะที่ฟอร์มตัวกลับใจว่ามาเป็นทหารเขมรปกติไม่ใช่เขมรแดงแล้วมันจบหมดแล้วซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเชื้อพวกนี้มันไม่เคยตายแล้วมันรอวันผลิตผลออกผลผลิตออกมาเมื่อไหร่เขมรไม่มีเงินที่จะบริหารประเทศเมื่อนั้นเขมรแดงมันจะเติบโตมาและไม่ต้องห่วงครับนะเพราะผู้นำก็เคยเป็นอดีตเขมรแดงมาก่อนเหมือนกันในในในฮุนเซนเนี่ย เป็นหนึ่งในแก๊ง เอฟ โฟร์ เนี่ยนะครับก็เป็นเขมรแดง เนี่ยวงก็เป็นเขมรแดง ลูกชายพรพจน์เป็นนายพลสองดาวอยู่ในกองทัพ ก็ยังกุมอำนาจอยู่ยังเป็นนายพลสองดาวอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอารมณ์ดีๆก็เดี๋ยวผมใจเป็นสามดาว แต่ถ้าเป็นห้าดาวนี่ไม่ได้นะต้องมาประเทศไทยนะต้องมาได้รับการสถาปนาจากบริษัทไก่ย่างห้าดาวบ้านเราก่อนแล้วก็หิ้วไปสักสองตัวเอาไปฝากทหารเขมรที่มันนั่งซดเหล้าขาวอยู่แถวแถวปราสาทตาเมืองธมพอด่าทหารไทยเสร็จก็ไปฉลองเหล้าขาวแดกเหล้าขาวอันเนี้ยนะครับฉะนั้นเขมรแดงจึงอะไรฮะ จึงยังไม่ตายไปจากเขมรยังอยู่ แล้วมันพร้อมที่จะเปิดตัวอยู่ตลอดเวลาถ้าวันหนึ่ง ถ้าวันหนึ่งไม่เป็นไปตามที่คิดมันก็เปิดตัวทันที อย่าลืมนะครับเรื่องราวของเขมรแดงที่พร้อมจะเปิดตัววันนี้เขาแสดงให้เห็นแล้ว ผลมันออกมาให้เห็นอยู่สามอย่างด้วยกันอย่างแรกเลย ชื่อผู้นำเปลี่ยนไป ของฟูนันเตโชสนามบินเตโชสวนหน้าพระตำหนักก็เปลี่ยนเป็นสวนสันติภาพเตโชสองทำตำราหนังสือเรียนขึ้นมาใหม่ นะครับตำราหนังสือเรียนของเขมร หนังสือชีวประวัตินายนายฮุนเซนก็เอามาขายอยู่ในเมืองไทยงานนิทรรศการหนังสือก็เป็นไงครับเจ๊งขายไม่ออกก็คนเขมรไม่กล้าอ่านเขากลัว เกิดเปิดมงเปิดมาแล้วไปเจออะไรแป้งฝุ่นแป้งฝนแล้วดมเข้าไปตายหาไปเขาก็กลัวกันก็เจ๊งกันไปนะครับเนี่ยเรื่องที่สองก็คือเรื่องตำรับตำราเรื่องที่สามนี่เรื่องสำคัญสุดเรื่องการบริหารจัดการประเทศและ จุดจุดจุดข้างบน นี่แหละครับถ้าทำให้เขาไม่พอใจอย่าลืมนะกรรมวิธีในการเฟ้นหาคัดเลือกคนที่จะมานั่งแทนจุดจุดจุดเนี่ยนะฮะ เขาไม่เหมือนบ้านเรานะครับบ้านเรานี่เขาเรียกสืบสันติวงศ์เชื้อต้องมาก่อนเรียงลำดับมาก่อนแต่ทางนู้นอาศัยเลือกตั้ง ไม่จำเป็นต่อให้นะครับ จุดจุดจุดของเขาเนี่ยมีลูกมีหลานก็ใช่ว่าจะได้เป็นต่อจากพ่อเขานะเขาต้องมีการเสนอรายชื่อแล้วก็เข้าวุฒิสภาแล้วใครเป็นประธานนะ ก็ผู้นำเขานี่แหละก็คือนายฮุนเซนเป็นประธาน นี่ก็เหมือนกันนี่ก็เป็นอีกเหตุปัจจัยหนึ่งที่อะไรครับเขมรแดงแม่งอาจจะฟื้นตัวกลับมาใหม่แล้วทีนี้มึงก็สวัสดีสบายใจได้เลยนะครับก็ลองดูนะครับผมถึงบอกไงครับว่า งานที่เขาจัดนิทรรศการเนี่ย ไม่มีทหารคนไหนปรบมือโอ้เก่งจังดีจังสนุกจังเล่นเหมือนจริงเลยนี่เราลูกหลานเขาหรือเปล่าเนี่ย ไม่มีครับทหารนี่นั่งตัวแข็งนั่งเงียบกริบเลยกลัวเลยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ว่ามีดมามีดผ่าหน้าไม้ตีนกระป๋องรองเท้าอิฐจะลอยมาตอนไหนไม่รู้แล้วเสือกสวมชุดทหารไปนั่งดูด้วยนั่นแหละบรรลัยเลยเอาละครับถ้าคลิปนี้กวนส้นตีนนะแล้วคิดว่าดีมีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับและท่านใดต้องการสนับสนุนรายการป๋าก็นะครับขึ้นตามหน้าจอนี้สำหรับคลิปนี้ต้องลำลากันไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ